สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่บอกว่า สินค้าที่แท้จริงของธุรกิจเครือข่ายคืออะไรนะคะ สินค้าที่แท้จริงของธุรกิจเครือข่ายไม่ใช่โฟมล้างหน้า ไม่ใช่ครีมทาผิว หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่บริษัทผลิตออกมานะคะ สินค้าที่แท้จริงของธุรกิจเครือข่ายก็คือ โอกาสในการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นต่างหากล่ะคะ โอกาสที่จะทำให้เรามีรายได้มากขึ้นต่างหาก แล้วก็โอกาสที่เราจะมีเวลาที่มากขึ้นเพื่อไปใช้ชีวิตต่างหากล่ะคะ อันนี้แหละค่ะคือสินค้าที่แท้จริงของธุรกิจเครือข่ายนะคะ ถ้าวันนี้เรามีเงินในบัญชี 1 ล้านบาท เราก็ต้องการให้เงินในบัญชีเราเพิ่มเป็น 5 ล้านบาท หรือว่า 10 ล้านบาทใช่ไหมคะ และถ้าวันนี้เรามีบ้านหลังเล็กๆ เราก็ต้องการอยากจะมีบ้านหลังใหญ่ๆบ้างใช่ไหมคะ และถ้าวันนี้เรามีรถคันเก่าๆ เราก็ต้องการมีรถคันใหม่ๆกับเขาบ้างใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ มันคือเหตุผลในการที่เราจะต้องทำชีวิตให้เราดีขึ้นนะคะ และการที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น มันต้องทำยังไงล่ะ มันก็ต้องทำงานหาเงินใช่ไหมคะ แล้วถามตัวเองดูก่อนไหมคะ ว่างานที่เราทำอยู่สามารถตอบสนองความต้องการที่แท้จริงที่เราต้องการได้จริงหรือไม่ ถ้าไม่ได้ พี่ๆลองเปิดอกเปิดใจเข้ามาเรียนรู้ธุรกิจเครือข่ายที่เจี๊ยบทำอยู่ดูก่อนไหมคะ ใช้เวลาในการทำงาน 1-5 ปี แล้วไปใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการแบบนี้ดีไหมคะ เหมือนที่เขาบอกอะค่ะ ขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย ขยันถูกที่ปีเดียวก็รวยได้นะคะ ถ้าวันนี้เจี๊ยบมีช่องทางในการสร้างงานสร้างเงินให้พี่ๆมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ พี่ๆสนใจร่วมธุรกิจกับเจี๊ยบไหมคะ ถ้าพี่ๆสนใจทักหาเจี๊ยบได้นะคะ หรือว่าทักหาคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับพี่ๆ เรามีห้องสปอนเซอร์ในการบรรยายแผนรายได้และแผนการตลาด เพื่อให้พี่ๆเข้าใจในธุรกิจ indeem มากขึ้น ถ้าพี่ๆสนใจทักหาเราได้เลยนะคะ เราเปิดบรรยายแผนรายได้ในเวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาเวลาไทยนะคะ ไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ชอบก็ไปต่อ ไม่ชอบก็กดวางสาย แล้วออกจากห้องประชุมได้เลยค่ะ พี่ๆจะได้รู้นะคะว่าเข้ามาเป็นสมาชิกธุรกิจ indeem แล้วพี่ๆจะได้อะไรบ้าง แล้วพบกันที่ห้องสปอนเซอร์นะคะ